สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็เป็น Commuter ปี สองพันสิบ นะเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีนะฮะก็เป็นรถกู้ภัยนะฮะเป็นรถฉุกเฉินนะฮะสำหรับท่านใดมองหารถ ประเภทนี้ใช้งานไว้อยู่ก็ผมแนะนำเลยคันนี้ ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะชื่นชอบก็โทรหากิ้งกลางหาผมกันได้เลย ราคาเราเปิดกันเล้าๆเลยนะฮะ ก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็โทรหากิ้งกลางหาผมกันได้เลยนะก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะเอกสารพร้อมโอนเครื่องไม้เครื่องมือครบเลยนะเรามีเบาะเดิมให้สำหรับท่านใดนะฮะจะเอาไปทำรถเดิมเราก็มีเอกสารพร้อมโอนนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยเพิ่งกลับมาจากพะเยานะฮะแย่ๆนะพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ